สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ทำให้คุณต้องทึ่ง เชื่อไหมครับว่าผมใช้เวลาไม่ถึง สอง นาทีในการจอดรถครับ ขั้นตอนแรกง่ายๆครับ แค่เอาคีย์การ์ด ไปแตะที่เครื่องสแกน แล้วก็ขับรถเข้าไปจอดครับ แล้วก็ลงจากรถ ล็อกรถให้เรียบร้อย เท่านี้เองครับ ระบบก็จะนำรถของคุณไปจอดยังช่องจอดรถอย่างชาญฉลาด ง่ายๆเท่านี้นะครับ ผมก็จอดรถเสร็จเรียบร้อย สำหรับตอนนำรถออกก็สะดวกสบายแบบนี้แหละครับ